สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกของมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่น หลากหลายสไตล์ทั้งรีวิวข้อมูลราคาและความรู้สึกจริงในการขี่วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆ คนใฝ่ฝันอยากครอบครอง นั่นก็คือบิ๊กไบค์หรือที่เรียกกันว่าบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ที่มีความแรงความเท่และความภูมิใจที่หลายคนอยากได้มาไว้ในชีวิตของตัวเอง เวลาที่เราได้ยินคำว่าบิ๊กไบค์ภาพแรกที่เข้ามาในหัวคือมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์แรงเสียงท่อที่ดังก้องสใจ และสไตล์ที่ดุดันแต่จริง ๆ แล้วบิ๊กไบค์ในประเทศไทยมีให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตสาย naked สาย cruiser หรือสาย adventure ทุกแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและตอบโจทย์คนขี่ในสไตล์ที่แตกต่างกันไป อย่างในตลาดไทยตอนนี้บิ๊กไบค์ที่นิยมมากก็จะมีตั้งแต่ Honda Yamaha Kawasaki Suzuki ไปจนถึงแบรนด์ยุโรปอย่าง BMW Ducati KTM หรือ Harley Davidson ซึ่งแต่ละค่ายก็จะมีรุ่นที่ขายดีและราคาแตกต่างกันออกไป ถ้าเรามาดูในฝั่งของ Honda ก็จะมีรุ่นอย่าง CBR 500R CBR 650R หรือ Africa Twin ที่ตอบโจทย์ทั้งสายสปอร์ตและสายทัวริง ราคาในตลาดก็จะอยู่ประมาณ 220,000 บาทไปจนถึงเกือบ 600,000 บาท Yamaha เองก็ไม่น้อยหน้ามีทั้ง MT-07 MT-09 หรือ R7 ที่มาแรงมากในกลุ่มวัยรุ่นที่อยากได้บิ๊กไบค์ขี่ง่ายและราคาจับต้องได้ ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 280,000 บาทถึงราวๆ 400,000 บาท ส่วนคาวาซากิค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ครองใจคนไทยมานานกับรุ่นอย่าง Z650 Ninja 400 Ninja 650 รวมถึง Versys 650 ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 200,000 บาทต้นๆไปจนถึง 350,000 บาท ถ้าพูดถึง Suzuki หลายคนอาจนึกถึง GSX S 750 หรือ V-Strom 650 ที่เน้นความแรงและความทนทานราคาก็จะอยู่ราวๆ 300,000 บาทขึ้นไปและแน่นอนถ้าเป็นสายยุโรปหรือสายพรีเมียม อย่าง Ducati Monster Panigale หรือ Multistrada ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 500,000 บาทไปจนถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวเช่นเดียวกับ BMW GS Series ที่คนรักสาย adventure ใฝ่ฝันราคาอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทขึ้นไปจนเกือบ 1.2 ล้านบาท และถ้าพูดถึง Harley Davidson ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของหลายคน เพราะทั้งสไตล์ cruiser ที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงเครื่องยนต์ที่โดดเด่นราคาเฉลี่ยของ Harley จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทถึงมากกว่า 1.5 ล้านบาทการที่ Big Bike ได้รับความนิยมในประเทศไทย ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องขององค์การแสดงออกถึงสไตล์ของตัวเอง การขี่บิ๊กไบค์คือการได้สัมผัสความอิสระบนถนน ได้ออกทริปไปต่างจังหวัดได้มีเพื่อนร่วมทาง และยังเป็นงานอดิเรกที่สร้างความสุขให้กับคนขี่อีกด้วย อย่างไรก็ตามการเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์ก็ต้องมีความพร้อม ทั้งในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าบำรุงรักษาประกันรวมไปถึงค่าอุปกรณ์ป้องกันที่จำเป็น เพราะถึงแม้การขี่บิ๊กไบค์จะสนุก แต่ความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาบิ๊กไบค์สักคัน ควรเลือกตามสไตล์ที่ชอบและงบประมาณที่เหมาะสม อย่าเลือกเพียงแค่ความแรงหรือความสวย แต่ควรเลือกที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เช่นใช้ขี่ในเมืองขี่ออกทริปหรือขี่เพื่อความสบายใจในชีวิตประจำวัน เพื่อนๆครับนี่ก็คือภาพรวมของ Big Bike หรือ Big Bike ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยทั้งในเรื่องรุ่นราคาและเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนหลงรัก ถ้าใครสนใจจะซื้อก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และไปทดลองขี่ก่อนตัดสินใจ เพราะประสบการณ์จริงสำคัญที่สุดในการเลือกบิ๊กไบค์สักคัน สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ และเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับโลกของสองล้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ